โห มึงคิดได้ไงอะ เขมรบางตัวค่ะ มันขอเปลี่ยนสัญชาติจากสัญชาติเขมรนะเป็นสัญชาติลาว กูว่านะ ถ้ามึงเปลี่ยนสัญชาติแล้ว แล้วมึงมาเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติลาว แต่สันดานของมึงอะ สันดานของมึงมันเหี้ยเหมือนเดิม ยังไงมึงก็ไม่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย เพราะสำเนียงมึงอะมันส่อภาษา กริยาก็ส่อสกุล ถึงมึงจะเปลี่ยนสัญชาติ สำเนียงมึงเป็นเขมร และถ้ามึงสันดานเหี้ยเหมือนเดิม เขาก็ไม่ให้มึงมาทำงานอยู่ดี และมึงอยู่ดีๆ มึงก็ไปทำความเดือดร้อนให้คนลาว สัญชาติลาวเขาดีอยู่แล้ว มึงก็มาทำให้สัญชาติลาวเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียงไปอีก มึงเลว มึงก็เลวอยู่ของมึงคนเดียวค่ะ มึงไม่ต้องสาระแนมาทำให้ชาติลาวเขาเสื่อมเสียไปด้วย ไอ้ควาย
ถึงหนูมาอยู่เมืองไทย หนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะ หนูเอาเงินไปทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่ แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ย หนูก็ไม่ได้กินของฟรี ที่นอนก็ไม่ใช่ฟรี ห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างค่ะ ห้องอยู่หนูก็ต้องเช่า แล้วก็ข้าวสารกับข้าวอะไรหนูก็ต้องซื้อ ทุกอย่างก็ซื้อด้วยเงินพี่ ค่ะ แล้วหนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบาย หนูมาอยู่ทำงานพี่ ทำงานประเทศพี่นั่นแหละ ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะ ประเทศพี่ก็ไม่เจริญอย่างทุกวันนี้หรอก
ล่าสุดนะครับทุกคน ชาวบ้านเขมรยอมเปลี่ยนพาสปอร์ตนะครับ ไปเปลี่ยนไปที่ลาวนะครับ เพื่ออยากมาทำงานที่ประเทศไทยครับ โอ้โห นะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกๆ คนนะครับ ล่าสุดนะครับ เขมรออกมานะครับ ได้ยินข่าวมานะครับทุกคน ว่าไปเปลี่ยนพาสปอร์ตที่ประเทศลาว เพื่ออยากเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โห นะครับทุกคน แต่ก่อนออกมาด่าว่าประเทศไทยนะครับ ตอนคนไทยให้โอกาสให้พื้นที่มาหากิน บอกว่าถ้าไม่มีแรงงานเขมรก็ประเทศไทยไม่เจริญขนาดนี้ แต่กลับกันตอนนี้ประเทศไทยไม่ให้เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ กลับไปเปลี่ยนไปเป็นสัญชาติลาวนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ เพื่ออยากมาทำงานที่ประเทศไทยครับ ไปทำพาสปอร์ตที่ประเทศลาวนะครับ โอ้โห ล่าสุดนะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ไปไหนไม่รอดนะครับ หาทำมาหากินที่ประเทศตัวเองไม่ได้ แต่ก่อนออกมาประกาศว่ามีงานทำที่เยอะแยะนะครับทุกคน แต่กลับมาตอนนี้ล่าสุดนะครับ เข้ามาไทยก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ยอมเปลี่ยนพาสปอร์ตเพื่อจะเป็นสัญชาติลาว แล้วก็หวังว่าจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โห นะครับ คนไทยเขาก็ประกาศเดือดแล้วนะครับ ว่าไม่ยอมรับนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนสันดานไม่ได้นะครับ เปลี่ยนได้แต่พาสปอร์ตนะครับทุกคน โอ้โห นะครับ แบบนี้แหละนะครับ ตอนคนไทยเขาให้โอกาส คนไทยเขารักเขาชื่นชมนะครับ ทั้งคนงานและก็นักเรียนนะครับ ที่เข้ามาเรียนฟรีนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ แต่กลับมาตอนนี้ คนไทยเขาหมดให้โอกาสแล้วนะครับ แต่กลับทำมาหากินที่ประเทศไทยไม่ได้นะครับ ก็ยอมไปที่ประเทศลาวนะครับ เพื่อจะไปเปลี่ยนพาสปอร์ต และก็อยากเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โห นะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะยอมลงทุนขนาดนี้นะครับ เพื่อจะไปเปลี่ยนพาสปอร์ต และก็อยากเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ว่าแล้วนะครับ คนไทยเขาก็ไม่ยอมรับแล้วนะครับ คนเขมรนะครับทุกคน ข่าวนี้เห็นออกมา สื่อออกมากันเยอะแยะเลยนะครับทุกคนครับ บอกว่าคนเขมรออกไปเปลี่ยนพาสปอร์ตที่ประเทศลาวจริงหรือไม่นะครับทุกคน โอ้โห นะครับ เห็นข่าวนี้ก็ออกมาหลายๆ คน คนไทยก็ออกมาพูดนะครับ ว่าถ้าคนเขมรเปลี่ยนได้แค่พาสปอร์ต แต่ว่าเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้นะครับ คนไทยเขาก็ไม่ยอมรับเลยนะครับ แต่ก่อนคนไทยเขาชื่นชม เขารักนะครับ กลับเขาให้โอกาสแต่ไม่รู้จักรักษาไว้ครับ แต่ทรยศนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน คนที่กลับบ้านไป คนที่ได้มาทำงานที่ประเทศไทยแต่ก่อนนะครับ โอ้อวดนะครับ บอกว่ามาทำงานข้าวก็ซื้อ ห้องก็เช่านะครับทุกคน แต่ก่อนนะครับ แต่คนอยู่ในพื้นที่ว่าเป็นคนไทยเขาไม่ได้เช่าหรอกครับ อันนี้คนเขมรออกมาประกาศนะครับ โอ้โห ว่าตัวเองมาอยู่ประเทศไทยก็เสียค่าพาสปอร์ต แล้วก็ค่าข้าวก็ซื้อ ห้องก็เช่านะครับ โอ้โห นะครับทุกคน แต่ไม่ดูว่าตัวเองไม่ได้มาทำงานนะครับ หาตังค์เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อแม่นะครับทุกคน แต่กลับมาตอนนี้นะครับ กลับไม่มีที่ทำมาจะหากินแล้วนะครับทุกคน ก็เลยยอมเปลี่ยนพาสปอร์ตที่ประเทศลาว เพื่ออยากเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับทุกคน โอ้โห ลงทุนขนาดนี้เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ก่อนยังออกมาว่าไทยด่าสดๆ นะครับ หมู่บ้านถนนคนเขมรสร้าง คนเขมรทำนะครับ ออกมาเห็นไหมครับทุกคน หลายๆ คนเลยนะครับ ที่ว่าคนอยู่ในประเทศไทยนะครับ คนเขมรนะครับ ที่ได้ทำงานประเทศไทยแล้วก็โอ้อวด อวดเก่งนะครับทุกคน หาว่าตัวเองเก่งทุกอย่างนะครับทุกคน เก่งใส่ประเทศไทยนะครับ ล่าสุดก็จนมุมนะครับทุกคน มาตอนนี้ประเทศไทยเขาไม่ให้เข้า ไม่ให้ทำงานที่ประเทศไทยแล้ว คนเขมรก็ดิ้นรนนะครับทุกคน อุตส่าห์ไปเปลี่ยนสัญชาติลาวเผื่อไม่ให้ใครรู้มาทำงานที่ประเทศไทยนะครับทุกคน เหมือนคนไทยเขาพูดเลยนะครับ ว่าเปลี่ยนได้แต่พาสปอร์ตนะครับ แต่เปลี่ยนสันดานไม่ได้ เปลี่ยนนิสัยไม่ได้นะครับ เพราะว่าคำพูดสำเนียงมันก็ไม่เหมือนประเทศลาวนะครับทุกคน มันคนละม้วนกันเลยนะครับทุกคน คนไทยเขาก็รู้นะครับ ว่าอันไหนคนเขมร คนพม่า คนลาวนะครับทุกคน สำเนียงเพราะว่ามันคนละม้วนกันนะครับทุกคน สำเนียงไม่เหมือนกันนะครับ คำพูดนะครับ โอ้โห นะครับ ล่าสุดเขมรยอมลงทุนขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โห นะครับทุกคน เพื่ออยากเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ลักลอบเข้ามาไม่ได้ โดนจับเยอะนะครับ ก็เลยจะไปเปลี่ยนพาสปอร์ตที่ประเทศลาว หวังเผื่อจะมาทำงานประเทศไทยนะครับ โอ้โห นะครับทุกคน แต่ก่อนยังออกมาด่าประเทศไทยอยู่สดๆ นะครับทุกคน ว่าถ้าทำงานที่ประเทศไทย ประเทศไทยได้ผลประโยชน์นะครับทุกคน ถ้าไม่มีคนเขมรมาทำงานที่ประเทศไทย ประเทศไทยไม่มีกินไม่มีใช้ ไม่เจริญขนาดนี้นะครับ โอ้โห นะครับ แต่ก่อนยังออกมาอยู่นะครับ แต่กลับมาตอนนี้นะครับ สุดท้ายไปไหนไม่รอดนะครับ สุดท้ายจนมุมนะครับทุกคน จะลักลอบเข้ามาเหมือนเดิมก็ไม่ได้ เพราะว่าโดนจับกันเยอะนะครับ ก็เลยพึ่งพาอาศัยประเทศลาวนะครับ เพื่อจะทำพาสปอร์ตเปลี่ยนเป็นสัญชาติลาว เพื่อจะมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โห นะครับ คิดเหรอครับว่าคนไทยเขาจะดูไม่ออกว่าอันไหนคนลาว อันไหนคนเขมรนะครับทุกคน โอ้โห คิดได้ยังไงนะครับทุกคน เพื่อจะไปเปลี่ยนพาสปอร์ต และก็หวังผลประโยชน์จะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ